สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาติดตามและก็มาวิเคราะห์ผลการแข่งขันของหนุ่มไทย ซึ่งก็แข่งในรายการ FIVB Challenger ครับจบลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอาใจแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามกันเลยทีเดียว เนื่องจากว่าเกมที่เล่นวันนี้นะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และก็มีหลาย ๆ อย่างที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ภาคภูมิใจ และก็เชื่อว่าในอนาคตจะทำได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับการแข่งขันกับกาตาร์วันนี้นะครับ ไทยพ่ายให้กับตาก้าไปอย่างน่าเสียดาย สามศูนย์ สกอร์ในเซตแรก ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และเซตที่ สาม ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ซึ่งพ่ายไปอย่างน่าเสียดาย ถ้าดูรูปแบบเกมการเล่นวันนี้นะครับ Attack สูสีนะครับ บล็อกอาจทางกาตาร์อาจจะเหนือกว่านะครับ เสิร์ฟก็สูสี การ error ต่างๆก็สูสีนะครับ เพราะฉะนั้นเกมวันนี้ก็เลยออกมาได้ลงตัวแล้วก็ประทับใจแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตาม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็นักกีฬาที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างนภาเดชวันนี้นะครับ ก็ทำไปถึง ยี่สิบสาม แต้ม เกมขุดเกมรับของไทยเราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งการดูวันนี้นะครับ เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่ก็คงจะอยากให้กำลังใจ แล้วก็เชียร์นักกีฬาไทยของเราต่อไป ในช่วงเซตแรกนะครับ ซึ่งทีมไทยของเรานะครับ ก็ออกสตาร์ทสูสีมากับทางกาตาร์นะครับ แล้วก็ไปเบียดกันในช่วงปลายเซตก่อนที่จะมีการดิวเกิดขึ้นนะครับ แต่ไทยของเราก็พลาดเองนะครับ ในหลักๆนะครับ ในส่วนที่พลาดของทีมไทยของเรา น่าจะเป็นเรื่องของลูกเสิร์ฟนะครับ การเสิร์ฟของไทยของเราวันนี้อาจจะเน้นหนักไปหน่อยนะครับทำให้พลาดได้ง่าย แต่เชื่อว่าในเกมต่อๆไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเอเชียนเกมหรือว่ารายการใดๆก็แล้วแต่ไทยของเราน่าจะดีขึ้น น่าจะนำจุดเล็กๆน้อยๆที่มีการแข่งขันในระดับโลกแบบนี้เอาไปปรับใช้นะครับ แล้วก็เชื่อว่าพลังของนักกีฬาเต็มเปี่ยมอย่างแน่นอน เพราะว่าโอกาสการเล่นในรายการ Challenger Club หรือว่าขึ้นไปสู่ วี เอ็น แอล นี้มีมากขึ้น และก็หากว่ามีโอกาสได้ทุกปีนะครับ ก็เป็นการสร้างให้ทีมไทยของเรานะครับ โดยเฉพาะทีมไทยที่เป็นทีมชายนี้แข็งแกร่งมากขึ้นสำหรับเซตที่สามนะครับ ต้องบอกเลยว่าเสียดายเหมือนกัน และก็เราจะเห็นว่าในช่วงต้นเซตนะครับ ไทยของเราพ่ายไปแล้ว เกือบจะเสียเซตไปแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับนภาเดชลงไปเสิร์ฟ แล้วก็มีการบุกที่แข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้แต้มมาสูสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในระหว่างเกมที่ทำการแข่งขันอยู่จนท้ายแล้วนะครับ ก็ลุ้นเหมือนกันว่าไทยของเราจะปิดเซตสามได้หรือไม่ เนื่องจากว่ามีการขึ้น set point ก่อนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็มีจังหวะที่พลาดนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเสียดาย ไม่ได้เสียใจอะไรนะครับ ฟอร์มการเล่นวันนี้ถือว่าผ่านและก็เชื่อว่าแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่นะครับ ก็จะติดตามให้กำลังใจนักกีฬาต่อไป สำหรับการแข่งขันในรายการต่อไปที่ทีมไทยของเรานะครับ จะได้โชว์ฟอร์มและก็พัฒนากันต่อไปนั้นก็คือเอเชียนเกมก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาด้วย แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปช่อง Koh NSD หากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นด้านล่างคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยการสมัครสมาชิก หรือว่าสนับสนุน Super Thanks ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ